สายรีวิวอุปกรณ์มาอีกแล้วนะคะ พี่ปูมีอุปกรณ์ต้มไข่นะคะ วันนี้นะคะ ถ้าอยากจะได้แบบไหนเลือกเอาเลยนะคะ ระดับเขามีบอกนะคะ เพราะว่าพี่ปูยุ่งนะคะ ไม่มีเวลานะคะ ก็ต้องอาศัยตัวช่วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเวลาเราต้มไข่แล้วนั่นนะคะ สีแดงนั่นนะคะ จะค่อยๆหายไปตามลำดับที่เราต้องการนะคะ เกือบลืมเลยแล้วพี่ปูใส่เกลือไปด้วยนะคะ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นแถบสีนะคะว่าเขาค่อยๆ เอ่อกินไปในส่วนสีแดงเยอะๆนะคะ ซึ่งในนี้เราจะมีเอ่อตัว soft ตัว medium ตัวอะไรเขาจะบอกระดับไว้นะคะ ค่อนข้างแม่นยำนะคะ ในคุณภาพของเครื่องใช้แบบนี้ที่มันสะดวกสบายสำหรับเรานะคะ ตอนนี้อยู่ระหว่างเอ่อ medium กับ soft แล้วนะคะ เอาละค่ะพี่ปูเอาระดับนี้แหละ เห็นไหมคะว่าเขาอยู่ประมาณระดับ medium นะคะ นี่เลยค่ะพี่ปูใส่น้ำแข็งก้อนรอไว้เลยนะคะสำหรับน็อกความสุขเขาไว้แค่นี้เอง โอ้ยน็อกอย่างมีความสุข เดี๋ยวมาดูผลงานไข่ที่เราต้มสิคะว่าข้างในเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ หลังจากใช้เครื่องนะคะ นี่นะคะพี่ปูทำให้เห็นคู่กันเลยนะคะ ว่าหลังจากใช้ตัวช่วยต้มไข่เนี่ยนะคะ ไข่ของพี่ปูในส่วนที่พี่ปูเลือกมีเดียมเนี่ยมันออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ คลิปง่ายๆนะคะ ไว้ทักทายกัน ซึ่งบางคนเขาก็ซื้อมาใช้แล้วแหละ แต่ว่าพี่ปูว่าเพิ่งซื้อมานะคะ แล้วก็ไม่ได้ลองใช้สักที ไหนๆลองใช้เลยก็ทำคลิปรีวิวไปนะคะ ฉะนั้นพี่ปูปิดคลิปง่ายๆเลยว่าน่าทานใช่ไหมล่ะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ